จ้า
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอช่องปาก
ปากช่องค่ะปากช่องค่ะปากช่องค่ะ
เออ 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 ฮัลโหล นี่ครับเราก็อยู่กับน้องบอสนะครับมีภารกิจไปส่งรถที่อำเภอปากช่องนะครับเป็นลูกค้าของเซลแก้วแล้วก็ถ้าใครไม่รู้ว่าเซลแก้วหน้าตาเป็นไงไปดูกัน แล้วก็เหมือนเดิมฝนตกอีกแล้วนะครับแต่ก็ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนสภาพอากาศจะเป็นยังไงทำอะไรเราไม่ได้แน่นอนนะครับเราพร้อมบริการลูกค้าทุกที่ทุกสถานการณ์พอถึงจุดหมายปลายทางแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกับลูกค้ากันนะครับว่าทำไมลูกค้าถึงเลือกที่จะมาออกรถกับเรารู้สึกยังไงบ้างที่มาออกรถกับเราเจอกันอีกทีนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะส่งรถท่ามกลางสายฝนนะครับอันนี้ก็เป็นที่ที่ลูกค้านัดมาไปจะเข้าไปคุยกับลูกค้ากันสวัสดีครับ
ครับผม
โอเคพี่อ่าอันนี้ทำอาชีพอะไรพี่
ขับรถส่งแผ่นหลังคาครับ
อืมก็คือเป็นพนักงานประจำใช่ไหมพี่พนักงานบริษัทแล้วเป็นไงพี่คุยกับเซลลแก้วเซลลแก้วคุยเป็นไงบ้าง
ครับผม ดีครับ ดูแลดีครับ
ดูแลดี
ครับ
รถนี่ก็เลือกมาให้สวยๆเลยใช่ไหมพี่นี่ครับเป็นกระบะ
ครับ
Mazda บี ที ห้าสิบนี่เซลล์ใหม่เพิ่งมาทำงานกับเราเหรอ ใช่ไหมเนี่ยเซลล์ใหม่ไหมเนี่ย
เมื่อสาเมื่อสาค่ะ
อ๋อโอเค บอกคนอื่นหน่อยพี่ว่าคนที่จะมาออกเต็นท์เราเป็นไงบ้าง
ดีครับออกดูแลดีครับให้คำแนะนำดีมากครับ
อืมการออกแล้วพี่ยากไหม
ไม่ยากนะครับ
อืมเอกสารง่ายนะ
เอกสารเขาก็มาให้มาเซ็นถึงที่เลย
อืม
รอเขามาเซ็นอย่างเดียวครับ
อ๋อขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจเราอันนี้
พนักงานจำเป็นค่ะเซลล์ใหม่ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ
อ้าวพี่เล็กขากลับไม่ขับอ่ะ โอ้ไม่เอาอะไรเลยเสร็จแล้ว
สายตาไม่ค่อยดี
อ๋อ
ดูก็ดูขามาด้วยนะ
ก็เสร็จภารกิจแล้วขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้ใจเราเต็นท์ตุ้มยนต์บริการหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นส่งรถเซ็นสัญญาเราไปหมดนะครับขอปิดท้ายกันไปด้วย พี่ใหญ่ของเรา
แชะ
ขอบคุณครับ